สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Peach Eternal กันอีกครั้งด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยกันพลาที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ Master Grade SD Gundam Barbatos โอเค แล้วก็มาถึงคิวรีวิวกันพลาตัวเด็ดประจำเดือนตุลานี้นะครับ เจ้า Master Grade SD Gundam Barbatos นั่นเองนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นตัว Master Grade SD ลำดับที่สองนะครับ ซึ่งตัวแรกที่ออกมาเนี่ยจะเป็นตัว Freedom นะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ซื้อมารีวิวนะครับ ฉะนั้นนี่ก็ถือเป็น MGSD ตัวแรกของผมเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบกันพลาสเกล SD สักเท่าไหร่นะ เออ ผมชอบพวกตัวที่มันรูปร่างสมส่วนมากกว่า ซึ่งเกรดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น เอออยู่อยู่ในจุดกึ่งกลางระหว่าง SD กับรูปร่างสมส่วนพอดีเลย อ่า ฉะนั้นเนี่ยผมจึงค่อนข้างสนใจเจ้าตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่าว่าเจ้า MGSD Barbatos ตัวนี้เนี่ย มันจะสร้างความประทับใจให้ผมสักแค่ไหน ไปชมกันเลยนะครับ โอเค ผมก็ประกอบเจ้า Master Grade SD Barbatos เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งแรกเลยเนี่ยที่ผมประทับใจนะครับ ก็คือในเรื่องของรูปร่างดีไซน์ของมันนะครับ ซึ่งเป็น SD ที่มีสเกลดูน่ารัก แต่ว่าพอผสมความสมจริงสมจังรูปร่างสมส่วนเข้าไปเนี่ย กลายเป็นว่า เออมันเท่ว่ะเฮ้ยมันเท่ลงตัวมากเลยนะผมชอบมากเลยนะครับส่วนในเรื่องการประกอบนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าประกอบได้ง่ายเลยนะครับคือมันมีความซับซ้อนแต่ว่าไม่ได้ยากจนชวนหงุดหงิดนะอ่าตามสไตล์กันพลาระดับ Master Grade นะครับแล้วก็มีโครงในด้วยถือว่าทำรายละเอียดโครงในมาได้ดีมากไม่แพ้ Master Grade ตัวธรรมดาเลยนะครับและในเรื่องของพลาสติกนะครับก็ทำออกมาได้เนียนสวยมากๆเลยนะคือแยกสีมาได้ดีเช่นเคยเลยแต่สิ่งที่ผมเสียดายที่สุดเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นชิ้นส่วนแบบ undergrade นะครับคือเวลาตัดออกจากแผงนี่คือแผลใหญ่มากใหญ่หลายจุดเลยนะครับใครที่แบบเป็นสายเอาคีมตัดแล้วก็ประกอบเลยเนี่ยไม่เก็บแผลนะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแรกของคุณเลยที่จะได้หาเป็นคัตเตอร์หรือว่าตะไบเนี่ยมาเก็บแผลนะครับเพราะว่ารอยแผลมันใหญ่แล้วก็ชัดมากจริงๆนะสำหรับข้อมูลคร่าวๆของเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับเจ้า Barbatos เนี่ยเป็น mobile suit ตัวเอกจากภาค Iron Blood Orphans เลือดเหล็กเด็กกำพร้านั่นเองนะครับโดยมี pilot ก็คือ Mikazuki Augus เอ่อซึ่งถ้าเกิดใครอยากทราบข้อมูลโดยละเอียดของมันเนี่ยผมได้ทำทิ้งเอาไว้ในรีวิว Master Grade Barbatos กับเอ่อแพ็คเสริมอาวุธของมันนะครับสามารถไปย้อนดูกันได้เลยอ่ะมาดู detail ใกล้ๆกันสักหน่อยนะครับสำหรับเจ้า Master Grade SD Barbatos นะถือว่าทำพวก detail รายละเอียดตามชิ้นส่วนมาได้ดีมากๆเลยนะไม่แพ้ตัวเวอร์ชั่นสมส่วนเลยนะครับดูสิโอ้แบบลวดลายเล็กๆน้อยๆนี่คือเยอะมากเลยนะโดยเฉพาะช่วงขาเนี่ยช่วงขานี่คือใช้เวลาตัดเส้นนานมากเลยนะครับใครแบบสายชอบตัดเส้นเนี่ยรับรองถูกใจแน่นอนและอีกสิ่งที่ผมชอบใน Barbatos เกรดนี้นะครับก็คือไอ้พวก part สีใสตามชิ้นส่วนของมันเนี่ยเขาได้เพิ่มเป็นเหมือนกับเป็น texture อยู่ข้างในเนื้อพลาสติกด้วยนะครับทำให้เวลาแบบโดนแสงแดดหรือว่าโดนแสงไฟเนี่ยมันดูแบบสะท้อนแสงสวยงามดีนะเออผมชอบแล้วก็อีกจุดนะครับก็คือตรงลูกตาของมันเนี่ยเออเหมือนว่าเหมือนว่ามันจะเป็นพลาสติกสีเงินอยู่ข้างในแล้วก็แปะ part ใสสีเขียวเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับทำให้เนี่ยเวลามันโดนแสงนะมันจะเห็นเป็นเหมือนกับ texture ลูกตาอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะคือแบบตรงนี้นี่คือสวยมากผมชอบมากเลยโอเคเรามาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับซึ่งจุดขยับของ Barbatos ตัวนี้เนี่ยผมสรุปง่ายๆเลยนะแม่งแข็งแรงมากแข็งแรงทุกจุดเลยนะแทบทุกจุดเลยคือแบบจากแขนเนี่ยโอ้โหขยับทีแบบฝืดอะรับน้ำหนักอะไรเนี่ยข้อมือเนี่ยดูผมบิดได้ยินเสียงไหมเนี่ยแน่นมาก <laughs> ในจุดที่ผมรู้สึกว่ามันไม่แน่นเท่าไหร่เนี่ยก็คือในส่วนของช่วงขานะครับคือเวลาขยับขึ้นลงแบบนี้เนี่ยมันจะยังเอ่อจะว่าลื่นก็ไม่ถูกนะคือมันไม่แน่นเท่ากับตรงช่วงแขนกับช่วงไหล่นะครับไอ้ตรงช่วงนี้คือแบบโคตรแน่นโคตรฝืดเลยนะแล้วก็ตรงช่วงเอวเนี่ย ก็อาจจะยังมีความด็อกแดกอยู่เล็กน้อยนะ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าแน่นแข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงผมว่าน่าจะแข็งแรงกว่าตัวเวอร์ชั่นสมส่วนอีกนะเออ แล้วก็ถึงแม้จะกลายเป็นสเกล เอส ดี เนี่ย ลูกเล่นในการ ขยับโช้คเนี่ย ก็ยังมีอยู่ด้วยนะครับอ่าถือว่าเก็บรายละเอียดได้ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียว และสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องของจุดขยับของตัวนี้เนี่ยก็คือ ตรงเกาะไหล่ของมันนะครับ เขาได้ออกแบบเป็นจุดยึดแบบใหม่นะอ่าคือแบบมันจะเป็นเดือยแล้วก็เสียบลงไปเลย ไม่เหมือนกับของตัวเวอร์ชันสมส่วนเนี่ย มันจะแบบเหมือนเป็น C-clip แล้วก็ล็อกเอาไว้ใช่ไหมทำให้เวลา ขยับแขนเล่นๆอยู่เนี่ย เกราะไหล่ของตัวนั้นอ่ะมันจะชอบหลุดออกมาบางครั้งนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างน่ารำคาญนะ แต่ว่า ของเวอร์ชัน Master Grade SD นี่คือ มันแน่นแบบ คุณจะจัดท่าอะไรยังไงนี่คือแบบมันไม่หลุดแน่นอนนะ มันแน่นดีมากเลย ตรงนี้เนี่ยถือว่า ปรับปรุงได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับสำหรับอาวุธอย่างแรกเลยก็ถือเป็น อาวุธเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับ ของหุ่นตระกูลบาบาทอสเนี่ยก็คือ mace หรือว่าก็คือกระบองขนาดใหญ่นะครับอ่า เป็นแฉกๆแบบนี้เลยนะ เวลาจะใช้ก็ใช้ฟาดใส่หน้าศัตรูนะครับ โดนฟาดทีนี่คือหน้ายุบเลยทีเดียว สิ่งที่ผมต้องขอชมอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ Master Grade SD ตัวนี้เนี่ย อาวุธของมันนะครับ ตรงด้ามจับเนี่ยในที่สุดเขาก็ทำมาเป็นแบบเดือยยื่นออกมาแบบนี้แล้วนะครับทำให้เวลาเอาไปติดที่มือของตัวกันพลาเนี่ย มันล็อกอาวุธได้ดีมากๆเลยนะ ซึ่งผมเคยบ่นเรื่องนี้เนี่ยไว้ตอนรีวิว Master Grade Barbatos ตัวก่อนหน้านะครับ ตัวนั้นเนี่ย ไม่มีเดือยแบบนี้เวลาถืออาวุธเนี่ยก็ชอบที่จะหลุดง่ายมากเลยนะครับ ฉะนั้นถือว่าเป็นจุดที่ Bandai แก้ไขแล้วทำให้มันดีขึ้นมากๆเลยนะ ตรงจุดนี้เนี่ยผมชอบมาก สำหรับลูกเล่นของ mace นะครับ เราก็สามารถที่จะกางใบมีดมัน ออกมาแบบนี้ได้นะครับอ่าสี่แฉก แล้วก็สามารถ ดึงเหล็กแหลมออกมาให้ยาวขึ้นได้นิดหน่อยนะครับผมอ่าโอเค เวลาเก็บก็ ปิด ปึ๊บ อาวุธอย่างต่อไปนะครับก็คือดาบ long sword นั่นเองนะครับอ่าก็เป็นดาบขนาดยาวนะ คล้ายๆกับดาบคาตานะของญี่ปุ่น ใช้ในการฟาดฟันแทงหรือว่าเขวี้ยงใส่ศัตรูได้นะครับผม ซึ่งดาบเนี่ยก็ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะเออ ตรงด้ามดาบเนี่ยก็เพิ่มเดือยเข้ามาแล้วนะครับ ล็อกกับมือได้แน่นมากเลยนะฮะ detail รายละเอียดก็ถือว่า ทำออกมา ดีใช้ได้เลยนะครับ และอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับก็คือปืน Smooth Bore Gun นั่นเองนะครับอ่าเป็นปืนใหญ่ขนาดยาวนะ ใช้ในการโจมตีระยะไกลของเจ้าบาบาทอสนะครับ ซึ่ง detail รายละเอียดเนี่ยก็ถือว่า ทำออกมาได้ ดีไม่แพ้ตัวเวอร์ชัน Master Grade สมส่วนเลยนะครับผมอ่า ลูกเล่นก็เหมือนเดิมเลย คือสามารถ ยืดกระบอกมันออกมาแล้วก็พับ เก็บแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไอเดือยตรงนี้เนี่ย ไปติด ไว้ตรงแพ็คหลังของมันนะครับอ่าติดเข้าไปสิ ปึ๊บอ่าก็จะเป็น ติดเก็บไว้ที่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ที่แพ็คหลังของ Barbatos เกรดนี้เนี่ยก็ยังคงมีกิมมิคในการพับ sub arm ออกมาได้อีกนะครับอ่าเหมือนกับ Master Grade ตัวก่อนหน้าเลยนะครับแถม sub arm เวอร์ชันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะแน่นแข็งแรงกว่าของ Barbatos ตัวก่อนอีกนะเออ อ่ะแล้วก็พับปืนออกมาปุ๊บ เป็นแบบ เรียกใช้ปืนแบบฉุกเฉินนะครับผมอ่าถือว่า เก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยจริงๆแล้วก็ที่มือของเจ้า Barbatos ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้แถมเป็นมืออะไรแบบ Master Grade ตัวอื่นมานะครับเพราะว่านิ้วมือของมันเนี่ยสามารถที่จะขยับเล่นได้อิสระพอสมควรเลยนะก็มีนิ้วโป้ง มีนิ้วชี้แล้วก็สามนิ้วล่างเนี่ยมันจะขยับแบบติดกันสามนิ้วเลย อ่าแล้วก็ที่มือนะครับจะมีเป็นรูล็อก ติดเดือยอาวุธนะครับทำให้มันสามารถ กำอาวุธถืออาวุธได้มั่นคงมากเลยนะสำหรับของแถมเหลือๆของตัวนี้นะครับก็จะมีเพียงแค่เป็นที่เก็บอาวุธนะครับเอาไว้ใช้ติดที่ backpack ด้านหลังของ Barbatos นะก็เอาไว้เก็บกระบองกับ เก็บดาบดาบยาวนะอ่าเวลาเก็บเนี่ยก็ แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปปึ๊บ อ่าก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ติดไปที่แพ็คหลังของ Barbatos เลยนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของกิมมิคกันบ้างนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นสเกล เอส ดี ใช่ไหมครับผมไม่คิดนะว่าเขาจะใส่กิมมิคนี้เข้ามาด้วยก็คือ มันมี cockpit ด้วยนั่นเองนะครับอ่าพอเราสไลด์เกราะอกของมันออกมาแบบนี้เนี่ย ก็จะมองเห็นเป็นห้องนักบินนะครับอยู่ข้างในด้วยนะ เดี๋ยวแกะ อ่าแบบนี้ ก็จะเห็นนะครับเป็นห้องเล็กๆนะเออคือ เออมองไม่ค่อยเห็นว่ามืดๆคือแบบมันเป็นที่นั่งแบบทำรายละเอียดมาได้ดีมากเลยนะติดแค่ไม่มีนักบินนั่งอยู่ข้างในนะครับ ถ้าเกิดทำเป็นนักบินนั่งมาด้วยเนี่ยผมจะชอบมากเลยนะ โอเคคราวนี้นะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบขนาดกันดูนะครับว่า Barbatos ตัวนี้เนี่ยมันสูงและใหญ่ประมาณไหนอ่ะเดี๋ยววัดความสูงกันเลย เอ่อความสูงนะครับถึงเขาก็ประมาณ สิบสามจุดห้า เซนนะครับผมอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นกันเลยนะครับ หนึ่งต่อร้อย สเกล Mobile Worker Entry Grade Build Strike Exceed Galaxy Real Grade Gundam Exia Repair Full Mechanic Gundam Barbatos Lupus Rex Master Grade Gundam Barbatos Six Form โอเคเรามาพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับก็คือ ความเท่ของมันนั่นเองนะครับอ่าคือ Barbatos เนี่ย ตอนมันเป็นร่างสมส่วนนะ มันก็เท่อยู่แล้ว แต่พอถูกลดสเกลลงมาเป็น เอส ดี เนี่ย มันก็ ไม่ได้ลดทอนความเท่ของมันลงไปเลยนะครับ อีกทั้งชิ้นส่วนการแยกสีเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ ดีมากเลย มีรายละเอียดดีเยี่ยม คือใครที่แบบชอบเล่นเกมกันดั้มแบบสเกล เอส ดี อ่ะ อย่าง เอส ดี จี โอ Line Gundam War หรือว่า เอส ดี Gundam Battle Alliance เนี่ย ผมว่าต้องชอบเจ้าตัวนี้มากๆเลยนะครับ ในส่วนของการประกอบนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเช่นกันเลยนะครับ ประกอบง่าย มีความซับซ้อนแต่ว่าไม่ได้ติดขัดยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะครับ อยู่ในมาตรฐานกันพลาระดับ Master Grade เลยทีเดียว และสิ่งที่ผมต้องชมหนักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของข้อต่อจุดขยับของมันนะครับ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยข้อต่อมันนะ ผมไม่มีอะไรจะติเลย แม่งแข็งแรงมาก แข็งแรงแทบทุกจุดเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงแขนช่วงข้อมือเนี่ย แข็งแบบแข็งจนแน่นเลยอ่ะ ถืออาวุธได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เยี่ยมมากเลยผมให้เต็มไปเลยนะ นอกจากนี้นะครับเขาก็ให้เป็นสติกเกอร์ decal นะครับ มาแปะตามตัวเจ้าบาบาทอสนะ เพื่อทำให้มันดูเท่มากขึ้น ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมยังรู้สึกขี้เกียจนะ ฉะนั้นเนี่ยจะยังไม่แปะนะครับผม และข้อดีอย่างสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างถูกเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ พันสอง พันสามร้อย นี่แหละ คือแบบ เทียบกับความสวยความเท่ของมันแล้วเนี่ยผมว่าเป็นราคาที่ดีมากเลยนะครับ ฉะนั้น ใครที่เป็นคนชอบสเกล เอส ดี แล้วก็ อยากประกอบกันพลาที่มีความซับซ้อนเนี่ย เจ้าตัวนี้คือเหมาะมากๆเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาพูดถึงเรื่องข้อเสียกันบ้างนะครับ ซึ่งข้อเสียของบาบาทอสตัวนี้เนี่ยผมเจออยู่แค่เรื่องเดียวเลยนะ ก็คือเรื่องของรอยเกตนั่นเอง คือแบบ แผลใหญ่มาก แผลใหญ่หลายจุดด้วยนะ ผมเสียเวลาเก็บแผลของมันนานมากเลยนะครับ คือมันน่าเสียดายไง คือแบบ เป็นเป็นโมออกใหม่อ่ะ ผมอยากให้มันทำเป็น undergrade ไปเลย มันจะได้แบบดูเนียนตามากกว่านี้นะ สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ Master Grade SD Gundam Barbatos ตัวนี้นะครับ ก็คือ สิบ คะแนนนะครับผม สรุปนะครับสำหรับเจ้า Barbatos ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการประเดิมเกรด MGSD ของผมเลยนะครับ ถือว่าทำได้น่าประทับใจเลยทีเดียว อ่า มันมีความเท่สวยงาม แม้จะอยู่ในสเกล เอส ดี นะครับ แต่ว่า detail ลวดลายตามชิ้นส่วนเนี่ย ก็ยังเยอะไม่แพ้กับ Master Grade ตัวเดิมเลยนั่นเอง แต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือเรื่องของรอยเกรดนั่นเอง อ่า อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เนี่ยมีแผลใหญ่หลายจุดเลย แต่ก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็นการฝึกฝีมือไปแล้วกันสำหรับคนที่ไม่เคยเก็บแผลกันพลามาก่อนเนี่ยจะได้ลองหัดทำดูนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดของตัวนี้เลยเนี่ยก็คือ ข้อต่อจุดขยับนั่นเองคือทำได้แน่นแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ผมว่ามันมันแข็งแรงกว่าตัว Master Grade เวอร์ชันเก่าอีกนะ เออตัวเนี้ยคือดีมากเลย ในส่วนของราคานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย นี่แหละ อ่า ผม pre ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ คือแบบราคาเท่านี้เทียบกับคุณภาพความเท่ที่ได้เนี่ย ผมถือว่า ดีแล้วก็คุ้มค่ามากเลยนะเออใครที่แบบเป็นสายเก็บพวกสเกล เอส ดี อยู่แล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Master Grade SD Gundam Barbatos ตัวนี้ ซึ่งผมว่าผมต้องไปตามซื้อตัว Freedom เนี่ยมารีวิวด้วยแล้วนะครับ เพราะว่า พอต่อเจ้าตัวนี้เสร็จเนี่ย ผมรู้สึกแบบเฮ้ยมันทำดีจริงๆว่ะคือตอนแรกที่ผมไม่ซื้อ Freedom เนี่ยเพราะว่าผมไม่ชอบสเกล SD ไงแต่แบบ พอเป็น Barbatos ออกมาเนี่ยผมชอบ Barbatos ไงก็เลยแบบอ่ะลองซื้อมาดูก็ได้ปรากฏเอ้ย โคตรดีเลยว่ะอ่ะก็ถ้าผมได้เจ้า Freedom มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำรีวิวให้ชมกันอีกนะครับรอติดตามกันไว้ได้เลย โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับ ท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ